ต่ำ เนี่ยฉันรู้สึกว่ามันไม่สูงอะ ได้แค่นี้แหละ อืม ให้มันให้มันดูแบบ สูงสูงหน่อย จะได้แบบเวลาเราอยู่แล้วมันจะไม่อึดอัด เวลาเราอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยมันจะ บ้านโปร่งดีลมเลิมมันเข้าออกสบาย ถ้าบ้านต่ำแล้วมันก็อึดอัด เดี๋ยวตีฝ้าอีกอะไรอีก อืม รู้จักกำเงินไหมไม่รู้จักรู้จักแต่ที่มันเป็นข่าวกันน่ะอุบาท อุบาท อุบาท ครอบครัวบางครอบครัวไม่ได้ว่านะแต่ว่าไม่อยากโทษตัวเด็กหรอกมันต้องโทษที่ตัวพ่อกับตัวแม่มันตัวพ่อกับตัวแม่มัน ตัวพ่อกับตัวแม่มันน่ะคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณต้องอบรมสั่งสอนลูก แล้วตัวคุณน่ะตัวพ่อตัวแม่ถ้าความคิดมันอุบาทแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก สงสารเด็กที่มันเติบโตมาในครอบครัวที่มัน มันไม่โอเคอ่ะแล้วมันก็ขยันนะ ขยันปั๊มลูกด้วยนะ อีพวกเนี้ยขยันขยันปล่อยขยันปั๊ม แล้วมันก็เป็นการเพิ่มประชากรที่มัน ประชากรที่มันไม่มีคุณภาพสู่สังคมอ่ะและเด็กพวกนี้มันก็โตมาแบบมีปัญหา มันไม่ได้รับการปลูกฝังอบรมเรื่องเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรที่มันควรจะได้ปลูกฝังอย่างอย่างอย่างเหมาะสมอ่ะ มันก็โตมันสภาพแวดล้อมที่มัน มันไม่ดี โตมาในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีมันก็เป็นแบบนั้นอ่ะโทษเด็กไม่ได้หรอก ต้องโทษพ่อแม่ เพราะว่าแม่พิมพ์แรกที่สำคัญน่ะ ก็คือพ่อแม่นะ ใช่ไหมพ่อแม่ พ่อแม่คือบูรพาจารย์น่ะ อาจารย์คนแรกของลูกอ่ะก็คือพ่อแม่นะ เป็นบูรพาจารย์น่ะ แล้วมันอายุอ่ะเพิ่งสามสิบเท่าไหร่เองมันมีลูกปลาไปกี่คนแล้ว อายุมันเพิ่งสามห้าสามหกเองอ่ะมันลูกมันมันกี่คนน่ะลูกมันน่ะ แล้วมันจะเอาสติปัญญาอะไรไปสั่งสอนลูกอ่ะ การจะมีลูกมันไม่ลูกคนมันไม่เหมือนลูกหมานะ เอออายุสามสิบห้าสามสิบหกลูกปลาไปเก้าคนน่ะ แล้วลูกคนมันไม่ใช่ลูกหมานะลูกหมานี่ แม่หมาพ่อหมามันดูแลนะ แม่หมามันดูแล พ่อหมามันไม่ค่อยดูหรอกแม่หมามันดูแล พอถึงลูกหมามันหย่านมมันก็ทิ้งละ มันก็จำมันลืมพ่อลืมแม่แล้วมันก็ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นพ่อตัวนี้เป็นแม่ มันก็ผสมพันธุ์กันมั่วไปหมดตัวลูกก็เอากับตัวแม่ตัวแม่ก็เอากับตัวพ่อ มั่วไปหมดแต่คนมันไม่ใช่นะ คนน่ะลูกคนหนึ่งอ่ะมันต้องดูแลไปจนชีวิตตลอดชีวิตนะ ความเป็นพ่อเป็นแม่มันไม่ได้หายไปนะ มันติดไปตัวไปตลอดชีวิตนะมนุษย์อะ มนุษย์มันเป็นสัตว์ประเสริฐนะมันต้องจำได้ว่านี่คือพ่อมันแม่มัน มันไม่เหมือนหมาหมาพอมันเริ่มโตวัยเจริญพันธุ์แล้วมันก็ลืมพ่อลืมแม่แล้ว บางทีมันแย่งตัวแม่มันก็กัดกับพ่อมันยังได้เลยลูกหมา แต่คนมันไม่ใช่นะคนมันมีศีลธรรม คนมันมีศีลธรรม เนี่ยมันก็ทำให้ พอเป็นแบบนี้มันก็เหมือนเอาปัญหามาสู่สังคม ทุกคนดิฉันเอาต้นนี้มา เดี๋ยวดิฉันจะปลูกต้นนี้ ย้ายมานี่ต้นนี้ต้นใหญ่มาก ต้นนี้ต้นใหญ่มากเดี๋ยวจะไว้ตรงนี้เลยกลางต้นนี้ เดี๋ยวให้แม่เขามาดูไม่รู้เขาจะปลูกยังไงเขาไม่รู้ ให้เขาปลูกของเขาไป ปลูกอย่างนั้นปลูกอย่างนี้ปลูกอย่างนี้ปลูกอย่างนั้น แดดดีค่ะทุกคนแดดดีมากวันนี้แดดฉ่ำ แดดลง แดดฉ่ำเลย เออ นี่ เดี๋ยวก็ถมดิน เอาดินลงอีกตอนนี้หาตังค์อย่างเดียวเลยทุกคน วันนี้ฝนไม่ตกค่ะดีมากแดดดีเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแดดลง ไป แดดลง ถ้าไม่พร้อมมึงอย่าไปอยากมีลูกเลย อย่าไปอยากมีลูกอย่าไปอยาก คนจะมีลูกได้หนึ่งคนเนี่ยมันต้องดูหลายอย่างนะ มันต้องดูความพร้อมหลายอย่างเราพร้อมหรือยัง คนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าจะมีลูกใช่ไหมหนึ่งเราต้องดูว่าเราพร้อมไหมพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อหนึ่งชีวิตที่จะเกิดมาได้ไหม สถานะความเป็นอยู่ของเราโอเคไหมในการที่เราจะ มี ปัจจัยในการเลี้ยงดูอ่ะเรามีไหม ปัจจัยสี่อ่ะลูกเราเกิดมาเราจะมีปัจจัยสี่ เอาแค่ว่าเพียงพอต่อการให้เด็กคนหนึ่งมีชีวิตรอดได้เรามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีอ่ะถ้าเรายังไม่มีเราอย่าเพิ่งไปรีบมีลูกนะ มันไม่ได้นะ อืม ถ่ายรั้วให้ดูหน่อยนี่ไงคะนี่รั้วบ้านดิฉัน รั้วบ้านดิฉันเป็นแบบนี้ รั้วบ้านเป็นแบบนี้เลย รั้วบ้านรั้วบ้านสวยๆแบบนี้เลย ยาวๆวันนี้ป้าบอกมีคนถามว่าแพรรี่เขาไม่ทำรั้วหน้าบ้านเหรอ สารแหน่ สารแหน่ ยังไม่ทันทำอะไรเสร็จเลยแหกปากกันก่อนแล้ว อันนู้นไม่ทำอันนี้เหรออันนี้ไม่ทำอันนู้นเหรอ กูไม่ได้ทำเอาไม้ไผ่มามากั้นบ้านมันบ้านมึง บ้านกูไม่ได้เอาไม้ไผ่กั้นมันจะได้ทำง่ายๆมันก็ต้องทำเป็นทีละ step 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 อันนี้ก็อันนู้นไม่ทำอันนี้เหรออันนี้เขาไม่ทำอันนู้นเหรออันนู้นเขาไม่ทำอันนี้เหรอ สารแหน่ บ้านมึงเลยค่ะทำแบบไหนไปทำบ้านมึงเลยค่ะไม่ต้องสารแหน่ จริง อันนี้ไม่ทำอันนี้เหรอเขาไม่ทำอันนั้นเหรอเขาจะให้บ้านเขาโล่งอย่างนี้เลยเหรอ นี่ฉันยังฉันยังไม่ได้ทำ ก็ต้องย้ายเสาไฟก่อนยังไม่ได้ย้ายเสาไฟเลย อันนี้ทำหลังสุดเลยเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า เดี๋ยวไหล กำแพงหน้าบ้านน่ะต้องทำหลังสุดเลย เพราะว่า รถอ่ะมันยังจะต้องเข้าออกรถใหญ่อ่ะ มันจะต้องแมคโครแมคโครอะไรมันจะต้องเข้าออกอีกเยอะกว่าเราต้องสร้างบ้านเสร็จสร้างโรงงานเสร็จสร้างคาเฟ่เสร็จถึงจะทำรั้วหน้าบ้านได้ มันต้องทำตัวอาคารให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเรายังจะต้องเอาต้นไม้ลงอีก เดี๋ยวเราต้องเอาต้นไม้ลงอีกค่ะต้นไม้ก็ต้องเอาลงอีกต้นไม้ใหญ่อะมันไม่ใช่มีแค่นี้ดิฉันจะเอาต้นไม้ใหญ่ลงอีก ดิฉันเอาต้นไม้ใหญ่ลงเป็น step step ไป มันไม่ใช่ทำ ดิฉันหมดแล้วมันไม่ใช่ทำง่ายๆมา ตอนดิฉันขุดบ่อก็ โอ้ยอันตรายนะขุดบ่ออย่างนี้ โอ้ยอันตรายขุดบ่อเดี๋ยวเด็กตกเดี๋ยวอะไร รอก่อนค่ะ รอก่อนให้มันได้เสร็จก่อนให้มันได้ทำก่อน ให้มันได้ทำให้มันได้เสร็จก่อน อืมเห็นไหมล่ะพอล้อมรั้วแล้วเงียบกิ๊บ พอล้อมรั้วแล้วเงียบกริบเลยค่ะ โน่ล้อมรั้วล้อมบ่อล้อมอะไร เงียบกริบ ตอนแรกตั้งแต่ถมดินละตั้งแต่ถมดินโอ้ยถมดินสูงอะถมดินสูงจังมันจะ ดินมันจะพังหรือเปล่า มันจะไปเข้าที่ข้างเคียงเขาหรือเปล่าดินน่ะ ไม่ทำกำแพงเหรอทำไมไม่ทำกำแพงอะ ทำไมไม่ทำกำแพงล่ะต้องทำกำแพงนะ ถมดินสูงนะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวดินมันจะไปเข้าข้างที่เขา นี่ก็เลยทำกำแพงให้มันดูเลยเดี๋ยวทำแต่ใจเย็นๆค่ะกำแพงมันไม่ได้ซี่ไม้ไผ่ มันเป็นกำแพงกันดินแบบ มาตรฐานวิศวะรอก่อน รอก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นๆ <laughs> เอาจริงๆทุกคนถามอะไรจะต้องมาอ้าวทำไมไม่อันนี้อันไม่ไม่อันนั้น รอก่อนค่ะ ใจล่มๆเดี๋ยวทำ ไอ้ที่คุณพูดอะอยู่ในหัวหมดแล้ว ไอ้ที่ไอ้ที่คุณพูดอะมันอยู่ในหัวหมดแล้ว เขาจะต้องทำเป็น step เขา ทุกอย่างมันจะต้องเป็น step step ของมัน รอก่อนคุณต้องรอก่อนค่ะ อืม เราเป็นป้าข้างบ้านเธอ เออ อันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นไปหมด สรุปเป็นบ้านใครก็ไม่รู้สรุปเป็นบ้านดิฉันหรือเป็นบ้านป้าก็ไม่รู้ งงไปหมด นี่ พันสอง อืม ไม่ได้รู้สึกว่ามันสูงเลยนะ บ้านดิฉันนะเดี๋ยวจะตีฝ้าอีก ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันสูง ใช่ค่ะยังไม่ยังไม่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวต้อง ชั้นสองก่อนค่ะรอชั้นสองก่อน ถ้าชั้นสองออกมาแล้วอะไรแล้วแหละมันจะ มันจะเริ่มเห็นสัดเห็นส่วนละ แต่ดีว่าดิฉันถมบ้านดิฉันน่ะไม่ร้อนหรอก เพราะว่าที่ดิฉันถมสูงที่มันสูงค่ะ มันก็จะทำเสร็จมันก็น่าจะพอดีพอดีแหละมันไม่ร้อนไอ้ร้อนน่ะไม่ร้อนหรอก เพราะว่าที่มันยกเออเราถมที่สูงมาก เราถมที่สูงมาก เราถมที่สูงมากแต่ดิฉันไม่รู้สึกว่าบ้านดิฉันสูงเลยนะเนี่ยแค่นี้ หนึ่งชั้นเนี่ย เนี่ยดูดิ แค่นี้ นี่ แค่นี้ แค่นี้แค่นี้ แค่นี้ก็ใช้ได้อยู่พอได้อยู่ ไม่ไม่ต่ำซะทีเดียว นี่ไม่สูงนี่แค่นี้เอง นู่นอยู่บนนู้น ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะท้องคานอยู่นู่น ท้องคานอยู่นู่น โอ้ยสูงมากกว่าสองเมตรห้าสิบค่ะสามเมตรนู่น สามเมตรสองเมตรห้าสิบต่ำ สองเมตรห้าสิบต่ำค่ะ ทุกคนต้องไปดูบ้านบ้านที่ดิฉันอยู่ตอนเนี้ย ทุกคนต้องไปดูบ้านที่ดิฉันอยู่ตอนนี้สูงมากแต่มันชั้นเดียวไง แต่มันชั้นเดียวไง สองชั้นจะสูงมากซะทีเดียวมันก็มันก็จะดูแบบกระเดิดกระเด้อ มันก็จะดูแบบกระเดิดกระเด้อ มันต้อง มันต้องแบบพอดีพอดีนะมันจะได้ออกมา แบบดูแบบพอดีแล้วคนนึกภาพดูว่าตอนเช้าอ่ะดิฉันแบบเนี่ยอยู่ชั้นแล้วดิฉันก็มองไป ดิฉันอยู่บนนู่นดิฉันมองไปดิฉันเห็นไปยาวนู่นเลยนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยดิฉันทำระเบียงไว้แล้วระเบียงดิฉันใส่กระจกหมดเลยข้างหน้าติดกระจก ให้มันแบบช่ำๆในชั้นสองไปเป็นระเบียง จะมีระเบียงข้างหน้าสวยๆห้องนอนอยู่ตรงนี้ห้องนอนอยู่ตรงนี้ตื่นเช้ามาก็ ตื่นเช้ามาก็ อันนี้ก็จะมองออกมานี่ก็จะเห็น วิวหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ วิวหน้าบ้านก็จะเห็นต้นไม้ข้างบ้านก็เห็นต้นไม้ หน้าบ้านข้างบ้านเห็นต้นไม้หมด ทุกอย่างอยู่ในหัวมาแล้วค่ะ ทุกอย่างอยู่ในหัวมาแล้ว ไลฟ์ขายกี่โมงน่าจะมืดๆนะคะคุณพี่น่าจะประมาณสักสองทุ่มอ่ะ วันนี้ไม่ได้ขายเลย แม่อ้อยขอบคุณนะคะ เพราะว่าทุเรียนไม่มีฝนมันตก ฝนมันตกทุเรียนไม่มีฝนมันตกอะไรมันตกมันก็เลยแบบ ได้แบบนี้ได้แค่นี้ นี่นี่คันหนึ่ง ติ๊บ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 หลังใหญ่ หลังใหญ่มากตอนแรกนึกว่าหลังเล็กๆหลังใหญ่อยู่ แต่บอกเขาแรกเขาเร่งงาน ให้เขาเร่งงานฝนก็ตก น่าทำงานก็หน้าฝนนะโอ้ย ทำงานหน้าร้อนยังดีกว่าทำงานหน้าฝนนะสร้างบ้านน่ะหน้าร้อนมันยังแบบ สามารถกางสแลมกางอะไรอะไรใดๆได้แล้วก็แบบกันแดดได้ทำต่อได้แต่ฝนนะถ้าตกหนักยังไงก็ทำไม่ได้ ยกเว้นว่ามุงหลังคาแล้วทำงานภายในอย่างเงี้ยได้ นี่หลังใหญ่มากทุกคนดู หลังใหญ่ เป็นบ้านแบบฟอร์ดเขาเล่นบอร์ดเกมกับเด็กๆค่ะ เขาเล่นบอร์ดเกมกันอยู่เขาแข่งกันแล้วก็ ใครแพ้ก็โดนทำโทษอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะเห็นก็เล่นกันนะ นั่งเล่นกันอยู่ วัยรุ่นแต่เขาดีเขาเข้ากับ เข้ากับเด็กได้เร็วเขาอยู่กันเขาเข้ากันได้เร็วอะไรกันได้เร็วฟอร์ดเขาเป็นคนแบบเข้ากับคนอื่นง่าย อัธยาศัยดี เขาเข้ากับเด็กๆได้ง่ายเราก็ดีอ่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันได้ง่ายมันก็แบบเราก็สบายใจ นะเวลาแบบ แฟนเราเข้ากับพนักงานได้อะไรได้อ่ะมันก็แบบสบาย เขาก็ไม่เหงาด้วยไง ใช่ไหมล่ะ เขามาอยู่ต่างบ้านอย่างเงี้ยเขาก็ จะเข้ากับคนอื่นได้อะไรได้เขาก็ไม่เหงา ขอบคุณพี่อัญชลีค่ะ ขอบคุณพี่อัญชลีนะคะขอบคุณ ค่ะนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ลกละ อันนี้ฝั่งตรงข้าม รกละ มันมีแต่ป่าทุกคน ดีแล้วที่เราล้อมรั้วแบบเนี้ยมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยแถวเนี้ยเห็นไหมเป็นป่า อากาศดีมีแต่ป่า ป่า ที่ข้างๆก็เป็นญาติญาติห่างๆกันน่ะ ญาติญาติของทวดเขาอะเขาเป็นเขาเป็นพี่น้องกันเขาแบ่งคนละคนละล็อกคนละล็อกคนละล็อก คนสมัยก่อนนะเขาจับจองพื้นที่ทำกินใช่ปะเขาก็แบ่งกัน แบ่งกันคนละล็อกคนละล็อกคนละล็อก แบ่งพื้นที่ไป ต้นยางไงอันนี้ต้นยาง ต้นยาง นี่ให้ดู ต้น ต้นยาง เดี๋ยวให้ดูต้นยางนี่ต้นยาง อันนี้บ้าน เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ ดิฉันเป็นคนออกแบบเองนะ ดิฉันเป็นคนออกแบบเอง เอาแค่เน้นความเรียบเรียบหรูหรู เรียบหรูดูแพง เรียบหรูดูแพง นี่แบบบ้าน อันนี้อันนี้แบบข้าง อันนี้จะเป็นฝั่งห้องทำงาน จะเป็นฝั่งห้องทำงานแบบบ้าน สองชั้นสวยๆ เน้นแบบเรียบหรูอ่ะ เน้นแบบเรียบหรูไม่ใช่วังเป็นบ้าน มันเป็นบ้านนะ สองชั้น ช่ำๆไป ทำไป ของเราไป ปลูกบ้านตามต้องตามใจคนอยู่ค่ะ บ้านอ่ะเราไปเอาตามแบบใครไม่ได้เลย ทุกคน บ้านเราไปเอาตามแบบใครไม่ได้เลยเราต้องเอาตามแบบของเรา บ้านไม่มีสวยไม่สวยค่ะมันอยู่ที่เราอยู่ถ้าเราอยู่แล้วรู้สึกว่าเราชอบสไตล์นี้ ฉันชอบบ้านแบบนี้สไตล์นี้เราอยู่เราชอบนั่นคือจบ ไม่ใช่ไปเอาคนนู้นทำอันนี้สิอันนี้ไม่ดีเอาอันนู้นเถอะไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนอยู่กับเรา เขาไม่ได้เป็นคนอยู่กับเราเราเป็นคนอยู่ถ้าเราโอเคคนสมาในสมาชิกในครอบครัวโอเคก็คือจบ เราเป็นคนอยู่แล้วเราจะรักบ้านเรา บ้านน่ะได้หมด บ้านทุกหลังสวยหมดสวยในแบบของเจ้าของบ้าน ไม่ได้สวยสำหรับคนอื่นนะ อย่างดิฉันเหมือนกันถ้าดิฉันไปแบบบอกไปไปจิ้มบ้านคนอื่นดิฉันก็จะไปบอกว่าบ้านเขาไม่สวย ไม่สวยไม่ชอบไม่ชอบอ้าวเราไม่ชอบแต่เราไม่ได้อยู่ไง ก็เราไม่ได้อยู่ เจ้าของบ้านเขาอยู่เจ้าของบ้านเขาอยู่เขาชอบก็คือจบ ใช่ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่นะคะ ผูกอู่ตามใจคนนอน เนี่ย เดี๋ยวก็จะทำเป็น step step ไป หาตังก่อนทุกคนยังตังยัง ยังต้องหางบอีกเยอะ ต้องหางบอีกเยอะ รั้วก็พยายามทำให้มันเข้ากับความเป็นธรรมชาติก็คือเราทำบ้านนะเราก็ต้องดูด้วยหนึ่งดูภูมิทัศน์บ้านเราว่าบ้านเราเป็นแบบไหนอ่ะอย่างที่ฉันรู้ว่าบ้านดิฉันน่ะมันเป็นแบบ แบบชนบทสไตล์ชนบทคันที่ นะคะแล้วก็แบบอยู่รายล้อมด้วยแบบสวนน่ะเป็นเป็นบ้านสวนน่ะฉะนั้นรั้วเอยกำแพงเอยตัวบ้านเอยก็ควรทำแนวแบบสไตล์แบบบ้านสวนไทยสมัยก่อนซึ่งแต่ถ้าเป็นคนสมัยก่อนน่ะรั้วบ้านเขาก็จะเอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่ทำระแนงทำรั้วใช่ไหม แต่อันนี้เราเน้นงานคงทนถาวรเราก็เอา เหล็กชุบกาวไนท์ เอาเหล็กชุบกาวไนท์ มันก็จะทนมากแล้วเขาทำดีเนี่ยปิดหัวปิดท้ายเห็นไหมน้ำก็จะไม่ไม่ไม่ขังน้ำไม่ขังไม่เป็นสนิมเหล็กก็จะทน มันก็จะอยู่ได้นานก็อยู่ไปเหอะหลายสิบปีอะ กว่าจะบูรณะก็หลายสิบปีอยู่ ก็เราก็อยู่ไป ใช่ทนแดดทนฝน กำแพงแล้วก็สีทาก็เอาสีที่มันสบายตา อย่าให้สีที่มันแบบสว่างเกินไปหรือแบบ หรือแบบที่มันแบบแสบตามันก็จะดูแบบไม่กลมกลืนกับธรรมชาติ ดิฉันชอบแบบสีแบบ modern modern ดิฉันก็เอาแบบสีควันบุหรี่ แล้วเวลามันแบบมันตัดกับท้องฟ้าเห็นปะสีเขียวแล้วท้องฟ้ามันก็จะกลมกลืน กำแพงบ้านเรามันก็จะดูแบบกลมกลืน แล้วรั้วก็จะขดขดไปตามไปตามไปตามพื้นที่ของ พื้นที่ของที่ดินนะคะ ก็คือที่พื้นที่ดินทั้งหมดเนี่ย ดิฉันแบบล้อมรั้วหมดเลยนะ ล้อมรั้วหมดเลยสามไร่นิดๆอะคือล้อมรั้วหมดเลย เข้าออกทางเดียวค่ะล้อมรั้วหมดเลย มันก็จะเป็น มีความแบบ privacy สูง private เทสดีมากขอบคุณค่ะมันก็มีความแบบ private นะคะ ที่สำคัญเลยต้องเป็น private เพราะว่าเราอยู่แบบเนี้ย เราอยู่แบบ แบบ มีความค่อนข้างแบบเป็นป่าเป็นอะไรก็ ก็ต้องควรจะล้อมรั้วล้อมอะไรให้มันแบบมิดชิด private เราจะได้แบบ หนึ่งเราก็ สบายใจด้วยพอเราล้อมรั้วเสร็จแล้วมันเหมือนเราแบบ รู้สเปซแล้วว่าเรามีพื้นที่ในการใช้สอยเท่าไหร่ยังไงบ้าง แล้วเราก็วางอ่ะแล้วเราก็ค่อยวางผังตัว